ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมมาจากกลุ่มสองนะครับ กลุ่มสองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เราก็มาดูดีกว่าว่าความสำคัญของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคืออะไรนะครับ มาดูเลยครับผม ครับก็เรามาดูในส่วนของความสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีบทบาทสำคัญในระดับโลก ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งความสำคัญของภูมิภาคนี้เนี่ยสามารถแยกออกได้เป็นประเด็นหลักดังนี้ครับ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงการค้าและการเดินเรือที่สำคัญของโลก โดยเฉพาะช่องแคบมะละกาที่เป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญสำหรับการค้าระหว่างยุโรปจีนและอินเดียครับ ทำเลที่ตั้งของภูมิภาคนี้ยังทำให้เห็นเอ้ยยังทำให้เป็นพื้นที่สำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ทางทหารโดยเป็นจุดควบคุม ทางเข้าออกระหว่างภูมิภาคต่างๆครับผม <coughs> ครับก็เรามาดูในส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ในภูมิภาคนี้เนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย เช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติทองคำดีบุกและ ทรัพยากรทางทะเลมากมายรวมถึงพื้นที่นี้อะการเกษตรที่เหมาะก็มีการเกษตรที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจเช่นยางพารา ปาล์มน้ำมันข้าวและเครื่องเทศต่างๆ ซึ่งทำให้ภูมิภาคนี้เนี่ยเป็นแหล่ง ทรัพยากรที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมโลกมากครับผม สามนะครับความหลากหลายของทาง วัฒนธรรม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงมาก เนื่องจากประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์และศาสนาหลากหลาย เช่น พุทธ ฮินดู อิสลาม และคริสต์รวมถึงวัฒนธรรมประเพณีที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาตินะครับ ความหลากหลายนี้ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในภูมิภาค เช่น วัดในไทย มัสยิดในมาเลเซีย และพิธีกรรมในบาหลีนะครับผม ครับในส่วนที่สี่นะก็คือความสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีการเติบโต ทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วมาก โดยหลายประเทศเนี่ยเช่นอินโดนีเซียเวียดนามและไทยกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตและการลงทุนของโลก เขตเศรษฐกิจอาเซียนนะครับทำให้ภูมิภาคนี้เป็นการตลาดการค้าเสรีที่สำคัญ ซึ่งดึงดูดนักลงทุนจากประเทศมหาอำนาจเช่นจีน อเมริกาและยุโรปครับผม ครับก็ห้านะครับบทบาทในเวทีโลก ภูมิภาคนี้มีบทบาทสำคัญในเวทีระหว่างประเทศเช่นการประชุมสุดยอดอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิตนะครับและการเป็นพันธมิตรกับองค์กรระหว่างประเทศเช่น ดับเบิลยู ที โอ และ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับประเทศในภูมิภาคยังเป็นส่วนสำคัญของความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกนะครับหรือเอเปก และเส้นทางการค้าใหม่ของจีนเรียกว่า หนึ่งเทพหนึ่งเส้นทางนะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการปกครองดินแดนอาณานิคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเจ้าอาณานิคมตะวันตก ในช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงยี่สิบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าอาณานิคมตะวันตก เช่น โปรตุเกส สเปน เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และอังกฤษ การปกครองดังกล่าวมีลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่ง ใช้วิธีแบ่งแยกและปกครอง เจ้าอาณานิคมมักสร้างความแตกต่างในกลุ่มประชาประชากรท้องถิ่น โดยส่งเสริมให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ ชนชั้น หรือศาสนา เช่น การแบ่งแยกชาวมลายู ชาวจีนในมาเลเซีย เพื่อปกป้องกัน เพื่อปกป้องกันการรวมตัวกันต่อต้านอำนาจของอาณานิคม นโยบายนี้ช่วยให้เจ้าอาณานิคมสามารถควบคุมดินแดนได้ง่ายขึ้น และลดความเสี่ยงต่อการเกิดการปฏิวัติ ต่อไปนะคะ สอง การจัดตั้งระบบการปกครองแบบศูนย์ เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม ต่อไปนะคะ สอง การจัดตั้งระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ หนึ่ง ฝรั่งเศสในอินโดจีน เวียดนาม ลาว และกัมพูชา และเนเธอร์แลนด์ในอินโดนีเซีย จัดตั้งระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ ซึ่งควบคุมโดยรัฐบาลอาณานิคมในยุโรปโดยตรง สอง ระบบดังกล่าวช่วยให้ช่วยช่วยให้เจ้าอาณานิคมสามารถควบคุมทรัพยากรและผลประโยชน์ในดินแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การนำวัฒนการนำวัฒนธรรมและระบบการศึกษาตะวันตกเข้ามา หนึ่ง ระบบการศึกษาแบบตะวันตกถูกนำมาใช้เพื่อสร้างชนชั้นปกครองที่ภักดีต่ออาณานิคม เช่น ในฟิลิปปินส์ที่สเปนที่สเปนส่งเสริมศาสนาคริสต์และการศึกษาเพื่อกล่อมกล่อมประชาชน สอง อย่างไรก็ตามการศึกษาในบางพื้นที่กลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับกระบวนการชาตินิยมที่ต้องที่ต้องการปลดแอกจากอาณานิคม
ครับ ต่อมาสี่การควบคุมทรัพยากรเศรษฐกิจ เจ้าอาณานิคมมุ่งเน้นการพัฒนาการผลิตพืชเศรษฐกิจ เช่น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน อ้อย และเครื่องเทศเพื่อส่งกลับไปยังยุโรป มีการบังคับให้ประชากรในพื้นที่ทำงานในไร่หรือเหมืองภายใต้สภาพการทำงานที่กดขี่ เช่น ระบบแรงงานบังคับในอินโดนีเซียของเนเธอร์แลนด์ ห้า การส่งเสริมแรงงานต่างถิ่นในบางประเทศ เช่น มาเลเซียและพม่า เจ้าอาณานิคมได้นำแรงงานต่างถิ่นจากจีนและอินเดียเข้ามา เพื่อทำงานในไร่และเหมืองแร่ ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ในระยะยาว หก การปราบปรามและจำกัดเสรีภาพ เจ้าอาณานิคมใช้กำลังทหารและตำรวจเพื่อปราบปรามขบวนการต่อต้านอาณานิคม เช่น การปราบปรามกบฏในพม่าโดยอังกฤษและขบวนการต่อต้านฝรั่งเศสในเวียดนาม มีการจำกัดเสรีภาพในการแสดงออกและการรวมตัวทางการเมืองของประชากรท้องถิ่น ครับ ต่อไปเจ็ดผลกระทบในระยะยาว ระบบการปกครองของอาณานิคมทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมในหลายประเทศ เช่น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การขาดโครงสร้างพื้นฐานในชนบท และความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ แม้ว่าเจ้าอาณานิคมจะออกไป แต่ผลกระทบเหล่านี้ยังส่งผลต่อภูมิภาคในปัจจุบัน เช่น ปัญหาการแย่งชิงทรัพยากรและปัญหาการรวมตัวทางการเมืองในประเทศต่างๆ การปกครองของเจ้าอาณานิคมตะวันตกในเอเชียตะวัน ตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงด้านเศรษฐกิจและการเมืองเท่านั้น แต่ยังสร้างเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ครับและกลุ่มของของพวกผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ